เมื่อแถวหน้าบาทญาติราม จงได้รับตัวโควิดบาราม พทบนี้ขอได้ทรงบาทปัจจัยที่จะทำบุญถวายวัด คือ ก็เดินจากบาทแรกเป็นบาทปัจจัยบาท
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ มะยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิ มะยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิ มะยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมโส มิจฉาจาราเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติ
สาธ
สีเลนะโภคสัมปทา
ุ สาธ
สีเลนะนิพพุติยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
ุ สาธุพันเต
เจริญพร ญาติโยม พุทธบริษัททั้งหลาย ที่เราชาวพุทธ นับถือพระพุทธศาสนา ถือว่าเราท่านทั้งหลายวันนี้มีโอกาสได้มาตักบาตร สามเณรภาคฤดูร้อน ที่บรรพชาอยู่วัดมงคลโกวิทาราม ซึ่งได้เดินทาง มาปฏิบัติธรรมจำวัดที่วัดนิคมกิติยาราม หนึ่งวันหนึ่งคืนวันนี้ก็ได้มีโอกาสรับบิณฑบาตกับญาติโยมทั้งหลาย ต่อไป รับพรเป็นภาษาบาลี สามเณรก็ให้พรเหมือนกัน ไปด้วยกัน ยะถา วาริวะหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ เอเสตังวติตังตุมังคิปะเมวัสมิจโตสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโส ยะถา วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสิเรสเนจังวุ ธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง อาลังภวตุสัพพมังคลังรังขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธา นุภาเว นะสัทธาสุขีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา นุภาเว สัทธาสุขีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา นุภาเวนะสัทธาสุขีภ วันตุเต
สาธุ
รับกับพระอาจารย์ที่
ผู้คุมเข้ม
ทำดูที่ลง ทำ ก็ต้องอนุโมทนาในการใส่บาตรทำบุญในวันนี้อาตมาภาพเองก็เป็นตัวแทนของคณะสงฆ์ทางวัดมงคลโกวิทารามขอกราบขอบพระคุณวัดนิคมกิติยารามครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกท่านตลอดจนถึงวันนี้จะได้ลาสิกขาแล้วก็เป็นบุญเป็นกุศลอย่างยิ่งลูกเณรเองก็ผ่านการฝึกฝนปฏิบัติมาพอสมควรเป็นระยะเวลากว่าสองสัปดาห์ซึ่งหลักสูตรทั้งหมดของเราไม่นับวันที่น้องๆสามเณรเป็นนาคจะอยู่ที่ประมาณยี่สิบสองวันสามเณร ซึ่งโครงการของเราญาติโยมทั้งหลาย เป็นโครงการที่ให้ความร่วมไม้ร่วมมือจากภาคีเครือข่ายหลายภาคีมากๆไม่ว่าจะเป็นคณะจังหวัดอุบลราชธานีวัดมงคลโกวิทารามวัดนิคมกิติยารามรวมไปถึงสำนักงานเจ้าคณะภาคสิบนำโดยหลวงพ่อพระธรรมราชานุวัตร ซึ่งโครงการนี้จัดเพื่อเป็นพระราชกุศลให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีซึ่งวันประชาวันบรรพชาของสามเณรตรงกับวันที่สองเมษายนซึ่งเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของกรมสมเด็จพระเทพท่านเหมือนกัน วันที่เมษายน พระบาท ซึ่งเรามา
คุณยาย คุณยายเดี๋ยวจ้างมา
และ กระทรวงความ ญาณ ญา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า ญาติโยมทั้งหลายใส่บาตรทำบุญแล้วรับพรก็รับแล้วน้องๆสามเณร แล้วเดี๋ยวน้องๆสามเณรจะได้ไปรับภัตตาหารเช้า ฉันภัตตาหารเที่ยง ของพระพุทธศาสนา ไม่ว่าจะเป็นวัดนิคมกิติยารามครูบาอาจารย์ที่อยู่ที่วัดนี้รวมไปถึงท่านรักษาการเจ้าอาวาสเช่นเดียวกัน แน่นอนว่านี้ ได้ความร่วมมือของทั้ง ก็คือว่า จะอะไร ถ้า จะได้ลาสิกขา น้องสามเณรจะได้รับการศึกษาที่บาทพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครู ที่เราได้หาเอาไว้ให้ รวมไปถึงข้าวที่บิณฑบาตญาติโยมใส่บาตรมาก็จะ น้องสามเณรกลับบ้านไปคนละครึ่ง ให้กลับไปที่บ้านเพราะส่วนที่ญาติโยมทั้งหลายเห็นในที่นี้ ก็จะได้บวชเรียนต่อก็มีญาติโยมทั้งหลายไม่ได้บวชเรียนต่อก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลกับญาติโยมทั้งหลายที่ร่วมกันใส่บาตรทำบุญในวันนี้ได้สร้างแรงสำคัญของพระพุทธศาสนาให้บวชเรียนต่อได้สร้างอนาคตชีวิตให้กับน้องๆสามเณรอีกเช่นเดียวกัน โอ้อนุโมทนาสาธุพระอาจารย์ศรีทัศน์ท่านรักษาการเจ้าอาวาสท่านบอกว่าบาตรที่น้องสามเณรอังปังถือบาตรเงินได้ถวายวัดมงคลโกวิทารามก็อนุโมทนาสาธุเอาพร้อมกันญาติโยมทั้งหลายที่ร่วมทำบุญก็อนุโมทนาสาธุ ยกมือสาธุขึ้นบนหัวญาติโยมทั้งหลาย ซึ่งปัจจัยทั้งหมดนี้ก็จะไปร่วมกันที่วัดมงคลโกวิทารามเพื่อเป็นข้าวน้ำอาหารน้ำปานะข้าวของเครื่องใช้ต่างๆให้กับน้องสามเณร เรียกว่าโอ้ญาติโยมทั้งหลายเห็นแล้วก็ชื่นตาน้องสามเณรเหล่านี้ญาติโยมทั้งหลายได้เห็นก็เป็นบุญตาได้เสวนาก็เป็นบุญปากได้อุปถัมภ์อุปถากก็เป็นบุญใจ เรียกว่าเป็นบุญทั้งผู้ให้และเป็นบุญทั้งผู้รับพระพี่เลี้ยงของวัดมงคลโกวิทารามเองปัจจุบันนี้ก็สารภาพตามตรงว่าวัดมงคลโกวิทารามจะเหลือพระอยู่น้อยแล้วเมื่อสิบปีก่อน เก้าปีก่อนแปดปีก่อนก็ห้าสิบรูปสี่สิบรูปทุกวันนี้พระเหลืออยู่ยี่สิบกว่ารูปเรียกว่าน้อยลงน้อยลงได้ส่งรถมารับน้องสามเณรกลับไปที่วัดแล้ววันที่ยี่สิบสองก่อนวันลาสิกขาหนึ่งวัน ก็จะได้พาน้องสามเณรไปอิ่มบุญอิ่มกุศลไปทัศนศึกษาไปที่ไหนบ้างที่แรกคือ ที่วัดหนองป่าโพงส่วนที่ที่สองจะไปที่สวนสัตว์อุบลราชธานีทางสวนสัตว์ก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีที่พระคุณหลวงพ่อท่านได้ว่าโอ้ดิฉันอยากจะเป็นเจ้าภาพบุญการ เอาไหนภัตตาหารโอ้เห็นไหมพ่อพ่อแม่แม่จัดภัตตาหารให้คุณหนูตัก ตั้งโต๊ะหรือระหว่างนี้ครับ เดี๋ยวบาทตรงเป๊กขึ้นมาเนี่ยไม่ได้ฉันน้ำแน่ หนึ่งสี่ ยืด
หลายอยู่
แล้วอุ้มบาตรที่สวยๆนะครับอุ้มบาตรยังไง ไปได้ครับ ไปเดินจงกรมไปนั่งสมาธิไปทำวัดบางวันก็อาจจะวิ่งเล่นกันบ้างก็ค่อยมารับศีลกันใหม่ ทุกคนยืด
โอ้ คือดีแท้ เอาอะไรมาโยนกลับผมไม่เนี่ยเอาออกไป
ปลาย ได้ครับ ครับ กลุ่มสุดท้ายพร้อมไม่พร้อม กลุ่มห้ายืด เป็นไฟจะหมดแล้วอีกห้าลูกเอาเริ่มหนึ่งสองสาม
อาบอน
ไป เอามือจับเป็นไฟ อย่าให้มันหนักเกินเรานะ
ไม่ได้หูหนูแล้ว
เอาทุกคนสามเณรใครที่ตักเสร็จแล้วเข้ามาได้ปฏิบัติขายอยู่พร้อมกับ โอ้โหกล้ามกับกระเป๋าใส่ลาย
เพื่อนด้านหลังด้วย
โอ้